ว่าอาบน้ำ
มากินบ่เขา
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เอาเลยไปว่า
พ้อกันยามบ่ายๆพ่อ
เอาสบายดีพี่น้องมาย่ำไม่บายมา
เจ้าสิไปหยังอะเจ้าถือหยังพะลุงพะลัง
สิไปต้มปลาไปต้มปลามามาสิพาพี่น้องต้มปลา
ต้มปลาอยู่ใส่
ต้มต้มเปรตปลาค่อ
อยู่ทงพุ่นบ่
อยู่นี่ละอยู่รอบบ้านนี่ละนครนี่ละ
ไปพี่ ไปพี่น้อง
ว่าพี่โค้งเขาบอกว่า
แม่หนุ่ยสิพามาเบิงมื้อนี้เพิ่นพากันเก็บตกเนาะค่ะ
เห็นกลุ่ม
เก็บตกเมื่อวาน
ก็บอกว่าซื้อมาน้ำเนี่ย
ไม่ยังกันต้องแต่งอยู่ไหนไม่ยังกัน เอาปลา
ก็รับปูรับปลาผมซื้อรถเกียร์เนี่ย รวยสามมีสามใบ
เราคือว่าอ่อน
คุณแม่ สวัสดีอีกครั้งค่ะ
โอ้ย มาตาคายจะคลิปเนาะ
โอ
มามาคั่ว้ปลาไรนี้คือ
ย ได้จังไหแล้วปลาแดกนั่น
ของลุงพลเด้ ได้สองไหแล้ว
ฮะ
ไรนี้คือของลุงพลเด้
อ๋ออย่าไรหนีเท่าแม่เรียกต้นผู้เฒ่ากับผู้หนุ่มตาดำๆเนี่ย พ่อได้ลงให้พี่น้องเบิง
บางลุงพลเขาอันมันไปตีนักข้าวสิเขาอยู่คอมันอีก
เอาปลาบ้านเนี่ยพวกสอแล้วสิ
สิเฮ็ดปลาแดกบ่นี่แม่
ตอนนี้จังไหนเข้าไปต้มเหรอแม่พ่อใหญ่
ใช้สมผู้ใดเปล่าสม
เอาต้มยังพอ
มดแดง
ถาม ไปใช่กองคนละบอกว่าจะ
อัน จานเอว่าบอกคนนั้นเนี่ยว่าบอก
มันบ่หลายมันบ่หลายมันจะไปใส่ก้อย ใส่ก้อย
พ่อแดงหวัดดีค่ะ
ครับ
ทำอีหยังน่ะ
หวานมันลง
ฝันมาหุง เออ พากันมากินข้าวทงบ่เมื่อนี้
เนี่ย
โอ้เป็นตะมวนเป็นตะแสบเนาะพ่อ
เบิ่งเนี่ยพี่ผู้ชายที่เลย
เดี๋ยวค่ะขออนุญาตค่ะ
อันผู้เสียแดงๆนี่กินแล้วน่ะนะ
เอาพี่น้องปลาไหลเพิ่นคือเกียกขี้ตมไว้จังสี่
มันต้องมาตายเขาจะ
โอ้มัน
ฮะ
ว่า
สอเก็ตให้
โอ้เพิ่นว่าบ่ อืมเพิ่นเกียกตมไว้พี่น้อง มาเก็บตกมื้อนี้มาเก็บตก อืม มีแต่นางเข็ง นางเข็งนะคะ นางเข็ง เนี่ย
ลายถึงไง
อืม โอ้ย อันนี้ก็ไอช่อนน้อยค่ะ ไอช่อนน้อย ทั้งหน่อยทั้งใหญ่พี่น้อง หลังจากที่เมื่อวานเพิ่นเก็บเพิ่นเก็บบ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเลยพากันมาอันนึงเอาอีกรอบหนึ่ง
เก็บตก
เก็บตก เก็บตก แม่นุ่ยบ่ได้มาเบิ่งน้ำเพิ่นหรอกค่ายากแต่น้ำรถ
รถเป็นยังไงรถ
ยากยากจักแม่เอ้ย
ไปแม่ง
แต่มือซื้อมาได้ขี่เทียเดียวขี่ไปมือโอนแล้วก็เรียบร้อยเลย
ว่าสัน ว่าสันเขาสิขายสิแม่
โอ้ยขายก็ขายโพด
อืมบอกกับตัวมันสิคือของเก่าบ่
โอ้ยเสียดายขั้นเก่าผู้ใดก็ว่าเสียดายขั้นเก่า
ว่าแล้วว่าแต่มันเขายอมแมวขายตัวนี้
อีคำอีคุณ
บ่แม่นจังไหน
สร้างทอแม่ยอม ยอมรับน้อมรับในการตัดสินใจของเจ้าของ
แม่
อืม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีพ่อต้มปลาพี่น้อง อันนี้สิก้อยปลาบ่พ่อ
ครับก้อยปลา
ปลาหยังน่ะ
ก้อยปลาไอ้
ปลา
ปลายัง
ปลาเดิดบ่
ปลาเดือดปลาเดือด
อ๋อ
หอมแซ่บ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินข้าวทง
เอาตรง
ตำบักฮุง
ก้อยใส่หมดแดง
ก้อยปลา
หนูหนู
พ่อแหลมสิเป็นคนต้มปลาบัดนี้
ไม่ไม่ไม่
มามาพี่น้องมากินข้าวข้าวสวยบ่พอ คือสิแม่นข้าวสวยสวยแรงล่ะคือ
ข้าวสวยงั้นข้าวเที่ยงก็
บ่แม่นเด้มันบ่ายสามแล้วพอ
บ่ายสามก็
สวยแรง
อยู่แล้วเขาค่ำต้น
ค่ะหลังจากที่เก็บปลาแล้วก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้อง
ครับ ก็ปลาแล้วมาเฮ็ดเฮ็ดกิน
อ่า
ให้พี่น้อง
หิวเฮ็ดหยังเฒ่า
โอ้เฮ็ดแล้วเยอะน่ากินนี่ละ
ทำอะไรกิน
ต้มปลา
ปลาอะไร
ต้มเป็ดปลาค่อ
เอ้าทำไมมันคือมีหลายหม้อแท้พ่อ
เอาอันนั้นปลาไหลอันนี้ปลาค่อเนี่ย
อ๋อคอใหญ่หรือคอน้อย
โอ้ยซ้ำพ่อนี่ละ
พี่น้องเอ้ย
นี่ละเขาบ่เก็บกันไหน
เบิ่งแล้วอย่าคิดฮอดบ้านเด้อพี่น้องเอ้ยลูกทุ่งเด้นี่ โอ้ยปลาข้อใหม่แล้วพ่อปลาเผา ทางนี้ก็ปลาเผาค่ะพี่น้อง
นี่บ่ได้เผาปลาดิ
<laughs> งัวน้อยงัวน้อยก็อยากต้มปลาพี่น้องเอ้ย งัวน้อยก็อยากต้มปลาบัดนี้ สงสัยมันหอมเด้
ใช่แล้วที่หม้อนี่
แล้ว
ว่าสิได้ไปเอาใบกะเพราเด้ เท่านั้นก็แซ่บแล้วเฮา
เอ้าตกแล้ว พี่น้องเอ้ยต้มลูกทุ่งต้มบ้านนอกเด้นี่ เพิ่นเอิ้นต้มเป็ดบ่ต้มทั้งโตนี่
ไปไป บักพริกก็มีแต่เด้นี่ไปตำบักหุ่งนี่เลยจะบอก
เอาคือบ่พริกแห้งมา กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องกินข้าวกินข้าวกินข้าวสวย
ที่เรียกว่าที่เขาอยู่
บอกเต้ยขี่รถไปเอาให้นะ หม้อปลาไหลเป็นตาได้ต้มบ่อันนั้นคือไฟ หม้อน้อยนะสิต้มปลาไหลพี่น้อง
นั่งรถทัวร์ด้วยใจ
อื้องัวน้อยเล่นน้ำแข็งแล้วบัดนี้
ใส่ต้มปลา
อยู่ทงอยู่ทาพี่น้อง เพิ่นมาเก็บตกปลาเมื่อวานแล้วเพิ่นก็สิเก็บแล้วแล้วเพิ่นก็สิพากันกินข้าว กินข้าวกินข้าวสวย สวยแรงพุ่นละพอ ถ้าผู้บ่กินดูก็สิแล้วแรงเลยนะ พอพ่อพ่อพ่องัวน้อยเนี่ยเจ้า
โอ้ยไม่ยังอะลูก
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเออจุ๊บจุ๊บ
มันสิโค้มเจ้าแล้ว
โอ้ เมื่อนั้นเขายืนอยู่ขึ้นโคมมันเห็นไหม ไปออกไปไปหากินหนาไป
ไล่มันหนีนะเป็นหยังมาสิโคมเอาบาสิหงายหลังทวนได้นะ
ลูกใต้พ่อใหญ่แหลม
อยากได้เนาะ แต่ว่าบ่มีคนเลี้ยงให้
ไปออกไปกินยาไปลูกไป ไปกินยาก่อนไป
โตซ้ำนี่จักหมื่นเนาะ
ไป ทำนี่
สองหมื่นบ่
สามหมื่น
สามหมื่นบ่ มันบ่ทันยานมเด้เนาะพ่อ เดือดแล้วพี่น้องเดือดแล้ว เดือดแล้วหม้อต้มปลาเดือดแล้ว
ซื้อไว้ก็เฮ็ดคอกไว้นั่นตัว
เออใส่ละพี่ก็บ่มี
ซ่อนละซิม
เฮดที่พี่ใส่ละพี่มามาซิมมา
ซี่หอมมาใส่แม่บ้านใส่ซี่หอม
ทางนี้ก็จะ ตำมะละหูก้อยปลา
ไม่เอาเขานี่ยกลงเขา
อืม บักฮุงกะละมังหนึ่งพี่น้อง
พี่น้องเด้ อบักฮวงอีกบักฮวง สุก
ไปไปไปกูถังอันนี้สิความนี่แบบนี้
เพิ่ม
อี
ก้อยบักนาวหรือก้อยมดแดงนะ
ก้อยมดแดงครับ ใส่มดแดงปั่นน้ำออกเอ้ยแซ่บเฮ้ย
อืม แซ่บแล้วบัดนี้
เบิ่งเบิ่งเหรอ
ผู้ใดบ่แซ่บก็
มัน
ไปโรงพยาบาลโลด
แม่น ผู้ว่าแซ่บก็คือโรงพยาบาล
เออคือคนป่วยนั่นล่ะผู้บ่แซ่บ
ว่าเหรอ แม่น โอ้ยอย่าว่าผู้โรงพยาบาลดอกมัน มันหลายอยู่
<laughs>
<laughs> คือว่าเขาเขากินบ่ได้ซะ
จ้ะ
เออ
มักไผมักมัน
เออซอยหอมให้
พ่อแดงเราก็สิซอยหอม
หั่นผักหั่นหั่น
พ่อแดงนี่คือเจ้าของบ้านที่แม่หน่อยอยู่เด้อพี่น้อง
หอมไม่ได้ใส่ละ อันนี้ได้แล้ว
ตัวงามนี่ปลาไหลตัวนี้
คนยายปนกับคั่วปลาอยู่คน
โอเคดอก
ตัวไปแต่
เสื้อ
เดี๋ยว
กิน
แดงๆคือยายปน
หลังบ่เดี๋ยวนั่นนะ
โอ้ยบ่มีทัพพี่ไปเอาใบกะเพรากันหน่อย ได้ละบ่หมด สองถ้วย ไม่ได้ต้มปลาไม่สุกไม่ได้ต้มปลา
ต้มปลาไหลพะนี่ ถ้าต้มปลาสุกก็บ่ปงเอาหม้อนี่ขึ้น เอาหม้อปลาไหลมาขึ้น
ต้มปลาสุกหั่นบ่
เดี๋ยวเราปรุงนั่นก่อน
โอ้ยเดี๋ยว โอ้รองเท้าจักอยู่ไสเด้อบัดนี้
ต้มปลาลูกทุ่งพี่น้อง กินบ้านๆเฮาล่ะ หม้อน้อยนี่ก็สิต้มปลาไหล แต่ว่าหม้อบ่ทันเดือด ต้มปลานี่เพิ่นต้มเป็นโตเลยเด้ เนี่ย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  โอ้ปลาเผาแหมคุณ จีปลาพี่น้อง
แล้วไม่ได้บอกเปิดแล้วอันนี้
อืม
บ่เบิดเดี๋ยวเด้อ
อืม
ด่าตอนมาตกขานี่มันไปตกขา
เบิดเบิดไปเอ
เบิดแล้วครับเบิดแล้วครับ
ยืนมันเก่ากันเด้อ
เศร้าเศร้าเหรอแม่นบ่
มันเก่าคือเขียววะ
แม่นครับ
อ๋อจ้าจ้าเบิด
น้ำกับปล่อยลงแล้วล่ะครับผม
อ๋อเบิดแล้วเบิดแล้วปล่อยน้ำลงแล้ว
ไว้ เรียนเฮ็ดพันธุ์เฮ็ด เฮ็ดพันธุ์มันอีกปีหน้าขยายพันธุ์ เอาน้ำลงเนาะ
อ๋อ อืม
แล้วก็เฮ็ด
เผื่อตัวใดมันรอดเนาะพอเนาะ
พันธุ์ แม่เฮ็ดพันธุ์ขยายพันธุ์ต่ออีกไว้ถ้า
เออจับไม่อีกปีหน้า
กิน ปีหน้า
จ้า
อีกปีนึงก็ใหญ่ละขยาย
เฮ้ยแหลมเราสิเหมาสายอยู่
ฮะ
สาหน่วยใต้
โอ้เต้าแหลมนี่คือใจเอาคักแท้เนาะ
เว้ยฝากกันไปนั่นน่ะดินแดงๆน่ะทายไป
บอกให้พันหนึ่งให้สองพันมา
เออใส่ล่ะ
ทายไปนั่นฝากไปแดงๆนั่นน่ะ
<laughs> อัน
ดินขาวๆนั่นน่ะ
สะ สะยาวๆนั่นบ่
ครับนั่นล่ะ
โอ้
หวยละ
เต้าแหลมคือสิเล่นของใหญ่แท้บัดนี้ แล้วสิเมาห่วยว่าซั่นเต้าแหลม
หวยมา
อืม จับเบิดบ้านแพงพู้นแล้วนั่น
พี่น้องเอ้ยวันนี้นั่นปลาบักหลายอยู่น้ำไหล
<laughs> เอ้า งูตายตัวนี้ อืม อืม เอาคือหมุดนะพี่น้อง เอียงในปลาของ
ต้องให้เอื้อนดอก
ในของนะ ในกระสังโอ้ยพี่น้องนี่ปลาเน่า
ไปแล้ว
ปลาเน่าอยู่ในของนี่ในกระสังนี่
โอ้จำให้โอ้ยยัง
พี่น้องเอ้ยคลิปบางคลิปพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าด่ามาเด้อค่ะเฮ็ดเพื่อความบันเทิงค่ะ พี่น้องอย่าใส่อารมณ์เบิ่งแล้วก็อย่าใส่อารมณ์นำคลิปบางคลิปมันเป็น มันเป็นอันนี้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเพื่อความบันเทิงซื่อๆเด้อค่ะ
เนี่ย กินเบียร์กันป้าเงิน
อืม
มากินเบียร์มามามา
เอาเลยเอาเลยออกบ่ได้แม่
เอาไปนี่ให้ฉันได้มาเนี่ย ปวดหัวมา
อันกล้องหนูย่านแต่แนวหมู่นี่ล่ะเห็นบ่ได้ลบออกทันทีเลย
นี่
จ้า
ไว้ออกกันไม่เห็น น้ำส้มได้ล่ะ
<laughs> เดี๋ยว ตอนนี้พ่อแหลมแล้วเขาไปเอากองเขาอยู่
ไปแกตำมุงไปเลยแม่ ก้านไหนล่ะแม่
ข้างไว้ทุกดอกข้างไว้หนึ่งก็ได้
เอา น้องหน่อยไปใส่ละ
เอาเล็กเล็กเล็กอันเนี้ยว่างนี่ก็ได้แต่เจ้าเป๋าตัวน้อย
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว หมู่เพิ่นสิกินข้าวแล้วตำบักหุ่งกินข้าวแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามเบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สำบายดีค่ะ